สวัสดีค่ะอยู่กับสาวโบสายลุยนะคะวันนี้ก็มาดู สาวนนท์จะกลับร้อยเอ็ดแล้วนะคะ เบิ่งหาค่ะ ไปหาหลักของ ลักของค่ะลักของลักของ ลัก
ลงรถไฟ
อันนี้กล่องรถใคร ของเหนียงอะ ขากระจกมันหายแล้ว
นี่
เออนี่นะเออ
แต่กระจกมันไม่เห็น มีแค่นั้นหรอ นะ หาดูทั่วเลยบ่ เด็กก็รู้ยังก็ใส่ดะทองยังก็ถ้าเอาจะในคุณลูกนะผม
นี่เลย
เอาไปบ่ล้างเตา
ว่าใส่โอซื้อ
เอาบ่
นี่อะไรนี่ดูนี่อะไรคุณ เอาไปให้ก็เอาไปใส่เอาถิ่นมันห่างเลยสิ
มันห่างซื่อ
เอาไปใส่ไปของก็ออกจากกันในอีกใส่กันนั่น
ๆขึ้นแล้ว ได้ยังอีก
เดี๋ยวว่าให้ สร้างเพื่อก่อน
เอาผ้ามาถู
เบิ่งพี่น้อง ของเก่ามันก็มักจะดีกว่าของใหม่นะครับ
ดูแกะกระสอบสีน้ำเงินนี่ที่อะไร
ไหน
เนี่ย
เออนั่นนะ ตบที่น้ำเงินนั่นไม่ใช่เหรอ อะไร
อะไร ไม่ใช่หรอวะ
ถ้ามันหนักไม่ใช่
มันไม่ใช่แล้วนี่ไม่ใช่ งู
นี่กระจกมันใส่ในถุงนี่แหละเนี่ยไม่ใช่ขายให้ คนไอ้เขาบ้างเลยโอ้ตัวนั้นน่ะ
ถุงนี้แหละนุ่น
เออ
ถุงนี้แหละ
มีแค่นั้นเลย สายถึงเลย
เดี๋ยวไปขัดด้วย เดี๋ยวไปแวะซื้อไข่กระบาลด้วย
อืม
แกใส่ถุงไว้อย่างดีตัวแต่ขามันหาย เนี่ย
เดินค่ะเดินเก็บทีละชิ้นสองชิ้น <laughs> ยางเก็บเนี่ย <laughs> ปะเอิดปะ <laughs> ยางเก็บทีละอันสองอัน
ยางออกบ้านในรถคันหนึ่งคนเดิน
ฝุ่นนะ อยู่หน้าบ้านนั่นดิ กระจก
แมนตัวละ
บ่แม่นบ่แม่นหน้าบ้านคอย
แมน
บ่แม่น
แกน่ะนี่
บ่แม่น เฮาต้องประกบด้วยค่ะ
เอาแจ
เอาไปทำอะไร ร้อยร้อย <laughs> พี่การจิร้อยกับจอบร้อย
ก็เห็นคนต้นมุงต้นไม้บ่อยนะ
เออ
เสียดายไง
เฮเซเวอยู่ประจัน หมดแล้วบ่ มุ้ยจอบอีกแล้วจอบอีกแล้วเล่นพี่น้องเล่นเฮาต้องถ่ายไว้เป็นหลักฐาน เอาไว้ให้สร้างนกเบิง อยู่ไสมันบ่มีเห็นเบิดแล้ว เออตัวนี้แม่นอยู่อันนี้ตัวเพิ่นเอาออกจากรถแม่นอยู่
จำได้
แม่นอยู่
ของรถหนู
กับของรถเขานั่นแหละของรถไอ้นู่นนั่นแหละ
ลังเต่านี้หนูใส่ในรถ
<laughs> เก็บครับ
อันนี้มันข้างบ้านไม่ใช่ในรถนั่นนี่
ไม่ใช่ไอ้ลังเต่าเนี่ยหนูใส่ไว้ของในรถ ลังเต่าอันนี้อะเอาไปทำไมมันไม่เหมือนกัน
อันไหนเหลือเก็บหมดอ่ะ
บอกจาระบีมันซื้อมา
เออจะบอกจาระบีซื้อมากับจาระบีเนี่ยเอาไปด้วยนี่ไม่เคยใช้ตั้งแต่นู่นเลย เนี่ยซื้อมาใหม่ด้วยนะ เพิ่งซื้อด้วยนะ แมนของมันเบิร์ดอันนี้ นี่แหละของรถ
ของดีอีกต่างหาก
แมนของดีต่างหาก เอายกขึ้นรถ
มันอัดเป็นมันก็ไว้ตรงนั้น
โอ้บ่ได้3 ปีแล้วมั้งนี่
อุ้ยเบาบาบ
หนูอุตส่าห์ซื้อมาแล้ว
ของใหม่ครับของใหม่ ไปได้อีกแล้วเอาได้ยังอีกเหลือยังอีก เหลือยัง อ่ะมันครบ
เรียกมันรถแน่ก็มันโยโมเด้อนะ
เออเมน หอบกลับมาคืนเด้อน่ะ
ตั้งแพงซื้ออะ
อะไร
มาวิ่งอ่ะดีๆเลยก็ต้องมา
โอ้ก็จะไม่ไปอัดรถหนูบอก
ก็อัดไงก็พี่เป็นคนอัดถึงจะถูก เหลือในอีก <laughs> ไปหายางหาอีกแล้ว
มารอบหน้าหลังเต่าจะรู้มาทำอาหารให้
โห บาสิว่าแนวนี่เฮ้ย น้องสิเดินทางกลับแล้วค่ะเพราะว่า หาหมอแล้วๆนะคะก็สิเดินทางกลับ
เรา อะไร คือ เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่ง
เอา
ใส่เกือบว่ามันยังไง
พี่บอกว่าอะไร
นี่ยัง
พี่บอกว่าอะไร
บอกว่า
กรอง
ไม่ครับ
น้ำมัน
อะไร อะไร โอ้ มันไม่นี่หรอกมันไม่สวย ไปทำสีใหม่ไป
อะไรมัน เอียงมันคือเอียง
โอ้ยนี่ตุ๊กตาเก่าเพิ่นนี่
นี่เด้ของเพิ่นแม่นของมันเบิดนี่อยู่นี่ก็แม่นเบิดนี่ของมันนี่
แม่นเหมือด มานี้
เออ นั่นแหละเออ
เอ้ย
เออ
ทำสีใหม่หมดเลยนี่
นี่ไงไอตัวเล็กนี่ก็ใช่สองตัวนี่
เออตัวเล็กนี่มา
เออเอาไป
ไอตัวเล็กโอ้ยบ่มีดาก
โอ้ย หาดากใส่ให้มัน
จากมันหาย
ติดกาวดากมัน
ห่วย
เก็บเก็บ เก็บกลับอีที
หลังเต่าเอ้ยหลังเต่าบาทละ50 บาทเด้อ
โอ้ยใครจะกดนั้นนี้ พอแล้วพอแล้ว ได้แล้ว
จอก
รอบหน้าหาเบิ่งไหม
หลักทำนี่จอก
เอาเป็นขั้นรู้จังหวัดแย่อย่าง
ฮะ
เอาไปเป็นขั้นเลยจังหวัดนี่นะ
เพราะว่ากองล่ะกองล่ะ
บาทละ50 บาทใครอยากได้
เฮ็ดหยังหั่น บาทละ50 บาท พูดนะ มึงนะฮะไปประกาศขายกระจกแล้วเรียบร้อยนะฮะ คือบ่ประกาศขายรถซะมันแล้ว
ที่หลังได้กันใส่เด้อ
ฮะ โอ้
ขายที่หลังแล้วนี่มัน
4 ล้านมาสั่งขาย4 ล้านซื้อมา2 ล้านขาย4 ล้านกำไรเห็นเห็นค่ะพี่น้อง เห็นเห็นอยู่ใส เห็นอยู่นี่ ถาเอาเนื้อนะอีแม่ โอ้ถาน้ำเหลือนะอีพอ รอเอาเนื้อกับพ่อนะคะทุกคน แล้วก็ชงกาแฟนะคะแล้วก็ชาให้น้องน้องจะกลับแล้วนะ ดู ได้เนื้อง่วงมาฝากตอนดองนะคะพอเราเอา เนื้อง่วงมานะคะ
เลข9มันเลขตัวเดียวกัน
เอาแล้วจะเอาตัวไหนล่ะ
เอา6เอา9 3 4
มึงมันบ่ถือเอา
934
อีพอซื้อเลขยังฮะ
95
โอ้ย95
934
อีพอได้เลข95
โยม95 95
ไม่อร่อยกันครับ
แต่ละร้อยคือแบ่ง
934 934นี่เลย
อุ้ย50บ่มี ไม่มี50เนาะ
แล้ว50
อืม
นี่ไง4950มันก็ต้องมี
อุ้ย50กับเบิดบ่มีไผเอา05บ่
ไม่ได้05
05
5 50
เอาใบหนึ่งจ้ะ05
เอาตัวใดก็ได้เนาะ
จ้ะ ให้เจ้าจับเลยว่าจะให้ข่อยใบใดบ่ได้
เอาจากใบหนึ่งบ่ได้บ่934
เอาสีได้ครับผมแบ่งได้ครับ
เอาใบหนึ่งครับ เอาสองใบอะไรครับไม่ใช่ที่2 ล้านเนาะ
เอาโอเค
ได้ครับ
ได้ร้อยครับ200
200
เดี๋ยวเอาเงินมาก็ได้
ดูนะเราจะให้นะให้น้องเคยจ่ายค่าหวยให้เรา จ่ายเพื่อน้ำ100จ่ายเพื่อน้ำ100บอกอีหลี พูดอะยังเบาได้อีหลีแหม่ ไปเอาเงินมาให้อาเร็วๆ
300ครับ
สวัสดีครับผมขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ข่อยโทรหาเด้อข่อยอยากให้เจ้าอีดอกจัก
<laughs> ก่อนสิโทรหาเด้อว่าซั่น เบิ่งดิ ก่อนสิโทรหาเจ้าอยู่เด้อว่าซั่น ซื้อเลขหยังเกาะ
ให้12 ล้านนะ โอ้
ซื้อเลขหยัง
ไม่เขาบอกว่าทุกวันนี้อะไรก็แพงไปหมดลอตเตอรี่สองใบตั้ง12
นี่
ล้านไง
โอ้กูเซ็งดิ <laughs> ซื้อเลขหยังเกาะมาหนึ่งหัน
934
934นี่ไง934
ครับ
เออว่ะ
เอออันนี้493มือว่ะ อันนี้90ออกแล้วดิเนี่ย
เอาซื้อได้ข่อย
อันใหม่เนี่ย90ออกแล้วแล้ว4334ยังไม่ออก
บ่ค่อยออกเลยเดียวไป
ออกนี่ไง90เนี่ยคุณไม่ซื้อเอง
90เนี่ยมันอยู่คนละฝั่งมันติดกันให้นี่
เกิดไปเอาตังค์มาให้อา กระเป๋าเอากระเป๋าตังค์เงินมาให้อา100
พี่วุฒิ
12 ล้านเลยบ่นุ่นมันไม่รวยเร็วเกินไปบ่
พูด <laughs> มาเสื้อได้เมียฟรีเฮ้ย <laughs> ได้บ่หาได้เมียฟรีเฮ็ดจังได๋ซั่น
ไม่ใช่
มันจะไม่รวยเกินไปบ่นุ่น
พี่อะตอนเย็นอะตอนเย็นวันที่
อีพ่อซื้อลอตเตอรี่แม่
ใช่ไหม พี่ต้องไป
อีพ่อซื้อ2ใบโอ้ยถือเท่ๆ
ว่า เขาคนกับพี่นันบ่ เขาจะไม่สงสัยบ่เนี่ยรวยเร็วขนาดนี้
โหนะขายยาบ่เจ้า
อย่าไร
ขายยาบ่เจ้า
ซื้อลอตเตอรี่ขายให้ตัวนะ
ซื้ออะไรนะ
ซื้อลอตเตอรี่ให้ย่า
อันนี้โอน
กูซื้อลอตเตอรี่ให้ย่า
ขอบคุณครับ
เบิดหนี้เบิดสินแล้วนะ
ยังไม่หมดหนี้กับเจนัน
อ้าว
640 บาทเพื่อกลับบ้านเลยอะ
ยังไม่
เออ
เอาสิแล้วไป
แม่ยังไม่ได้เงินเลยหอง
เลยเขามีแต่ เงินโอนเขาไม่มีเงินพี่
เอาสิ บอกกันซะก่อน
เออบอกกันอ่ะ
ผู้ใดถือเอาว่ายืมคนละแสนเลยไปถือกระซังครับมาหากันยืม
โอเคโอเคโอเคสัน
แต่พี่โบถือผมก็จะยืมแสนหนึ่งแต่ผมถือผมก็จะยืมแสนหนึ่ง
เออ เออ
เออ
ฟังเด้อ
เดี๋ยวมันกำลัง
คันมันถือสองตัวดิมันบ่ได้ถึงแสนได้ถือสองตัว
เอาแล้ววันที่หนึ่งจะเอา
ปล่อยแล้วก็เงิน